อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกา มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปลาทังขมัทะเมพันเต อุกาสะทวารตะเยนะกตังสัพพังอปลาทังขมัทะเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต หากข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย และผู้มีพระคุณทุกท่าน ได้โปรดงดเว้นโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ คำแผ่เมตตาให้แก่ตนเองนะคะ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรค อะหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ต่อไปเป็นคำแผ่เมตตาให้แก่ผู้อื่นนะคะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พระจตุโลก พระยมกทั้งสี่ ขอส่งน้ำอุทิศนี้ เข้าไปในลังกาทวีป ในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ ของแม่พระธรณี ขอให้แม่พระธรณี จงมาเป็นทิพยาน เป็นผู้ว่าการในโลกอุดร ขอให้แม่พระธรณี จงนำเอากุศล ผลบุญของข้าพเจ้า ที่ได้กระทำในวันนี้ นำส่งให้แก่ข้าพเจ้า ในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวาลัง สังฆังนิพพานัง ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ให้แก่สรรพสัตว์ ที่มีดินน้ำลมไฟ และขอถวายเป็นปฏิบัติบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยเจ้า พระอริยสงฆ์ และพระปัจเจกโพธิเจ้า พระอรหันตาเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ บิดามารดา ตระกูลพ่อตระกูลแม่ ตระกูลพี่ตระกูลน้อง ตระกูลปู่ตระกูลย่า ตระกูลตาตระกูลยาย ญาติพี่น้องทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งหลาย จงนำและได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำในครั้งนี้ ขอให้บุคคลที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งในภพนี้ และในภพที่เคยผ่านมา จงได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้พึงกระทำ เมื่อได้รับอานิสงส์แล้ว จงปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ปลดปล่อยกรรม ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า ทั้งตระกูลปู่ ตระกูลย่า ตระกูลตา ตระกูลยาย ตระกูลพี่ ตระกูลน้อง ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ พระราชามหากษัตริย์ เศรษฐีมหาเศรษฐี ที่สืบสานพระพุทธศาสนา ตั้งแต่พุทธกาลจนถึงปัจจุบัน มีพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าโศกมหาราช พระราชามหากษัตริย์ไทย มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระปรเมศวรมหาอนันทมหิดล สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และวีรกษัตรีทุกๆพระองค์ อันได้แก่ สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยา ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ จตุสดมทั้งสี่ ขุนเวียง ขุนวัง ขุนคลัง ขุนนา ท่านแม่ทัพนายกอง หัวหมู่ขุนพล ทหารหาญทั้งหลาย ข้าทาสบริพาร ครูหมัด ครูมวย ครูหอก ครูดาบ ครูสัตตาวุธ ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ทุกกรมกอง ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ แม่พระธรณี แม่พระคงคามหาสมุทร แม่พระโพธิ์ศพ แม่พระเพลิง แม่พระพาย เจ้าทะเล เจ้าบาดาล เจ้าพิภพ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ สุริยะจักรวาล มีพระอาทิตย์พระจันทร์ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ สัตตโลหะ นวโลหะ รัตนชาติ และธาตุทั้งหลาย ช้างศึกม้าศึก ช้างเสบียงม้าเสบียง วัวควายทั้งหลาย หมูเห็ดเป็ดไก่ กุ้งหอยปูปลา ทั้งสัตว์น้ำจืด น้ำเค็ม และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำทั้งหลาย สัตว์ปีกทั้งหลาย สัตว์ปีนป่ายทั้งหลาย สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย สัตว์ในไข่ทั้งหลาย สัตว์ในครรภ์ทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเข่นฆ่าก็ดี บริโภคก็ดี อยู่ในเนื้อ อยู่ในหนัง อยู่ในกระดูก อยู่ในตับไตไส้พุง อยู่ในอาการสามสิบสองของตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ สัมมาอาชีพ และปัจจัยสี่ของข้าพเจ้า ที่ได้มีกินมีใช้ ขอให้สัมมาอาชีพจงได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ พยัญชนะทุกตัวอักษร ทุกภาษาในโลกนี้ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ ทรัพย์ของแผ่นดิน ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่เคยจะเกิดมาเป็นลูกเป็นหลานแล้วไม่ได้เกิด จงได้รับในบุญกุศล และจงเว้นจากการจองเวร ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ ดวงจิตของข้าพเจ้า ที่เคยตกหล่นเป็นกรรมอยู่ในนรกภูมิ ที่อยู่ทุกๆขุมนรกจงหลุดพ้นจากอุปกรรม วิบากกรรม เคราะห์กรรม ด้วยกุศลในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ เชื้อโรคเชื้อราเชื้อร้ายเชื้อมะเร็งทั้งหลาย เชื้อไวรัสทั้งหลาย เชื้อโรคทั้งหลาย จงมีส่วนได้รับในบุญกุศลนี้ และโรคร้ายทั้งหลาย ขออย่าได้พึงมี อย่าได้พึงเกิดกับลูกหลานของข้าพเจ้า จงหยุดที่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ ตั้งแต่นรกภูมิ อบายภูมิ สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย อสุรกายทั้งหลาย ทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน นรกทุกชั้น นรกทุกขุม ทุกภูมิสัมภเวสีทั้งหลาย ทั้งที่เป็นญาติและไม่ใช่ญาติ ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล ที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ที่เอ่ยถึงก็ดี ไม่ได้เอ่ยถึงก็ดี ที่ร่วงลับดับขันไปแล้ว ทั้งที่มีกายและไม่มีกาย ทั้งที่มีธาตุดินน้ำลมไฟและไม่มีธาตุจงรับเอาส่วนกุศลที่ได้กระทำในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ พระอินทร์พระพรหม พญายมพญายักษ์พระสยามเทวาธิราช พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระกาญชัยศรี เจ้าพ่อเจตคุป เจ้าพ่อหอกองท้าวกุเวนมหาราชท้าวทศรถ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปัก ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ พญาครุฑพญานาคพญาอนันตนาคราช พญางู พญาเงือก พญาหนุมาน พญาเสือพญาสิงห์ พญาเต่า พญาจระเข้พญาปลาไหล พญาตะขาบ พญาแมงป่อง ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ ปู่อินตา ครูยาหมอยา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ที่ทำงาน ลุกเทวดานางไม้ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนำส่งให้ ธนบัตรทุกสกุลเงินตา ของโลกนี้ ที่เป็นทรัพย์ภายนอก จงได้รับในกุศลผลบุญของข้าพเจ้า กรรมใดก็ดี ที่ข้าพเจ้าเคยมีกรรม ต่อทรัพย์ของแผ่นดิน คนของแผ่นดิน ทำผิดเป็นถูก ทำถูกเป็นผิด และกรรมใดที่ข้าพเจ้าเคยสร้างกรรมกับผู้ใดไว้ ไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ข้าพเจ้าขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างเวรสร้างกรรม ต่อท่าน จงได้รับอานิสงส์ผลบุญของข้าพเจ้า เมื่อได้รับผลบุญของข้าพเจ้าแล้ว จงปลดปล่อยกรรม ปลดเปลื้องกรรม งดเว้นจากการจองเวร และขอดวงจิตที่เกิดในภพนี้ ชาตินี้ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ด้วยกุศลในคราวครั้งนี้ ด้วยเทอญ นิพพานปัจจโยโหตุ ทุกมื้อทุกครั้ง นะถวายพระเพลเสร็จแม่ชีก็จะนำกรวดน้ำพระจะให้พรเป็นภาษาบาลีเสร็จแล้วแม่ชีจะก็จะนำทุกคนกรวดน้ำบทกรวดน้ำก็ ก็บทที่เคยตรวจนะคะแต่ว่าบางบางที่บางสถานที่อย่างเช่นอย่างเช่นที่ไปกรวดน้ำที่พุทธมณฑล นะคะมี พระพุทธรูปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นเป็นเป็นพระประธานในในมณพุทธมณฑลเลยคือพระพุทธพระทศพลญาณนะคะ ท่านท่านท่านเหมือนกับก้าวขาแล้วก็ทำมือโปรดอย่างนี้แม่ชีแม่ชีใช้คำกรวดน้ำไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าตรงนั้นเป็นศูนย์กลางและเป็น center ของประเทศไทยที่เรียกว่าสำนักสำนักพระพุทธศาสนา แม่ชีก็จะกรวดน้ำให้กับ บริเวณนั้นแล้วก็สถานที่นั้นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นั้นให้ได้รับบุญในการที่แม่ชีมาทำบุญใน ในพุทธมณฑลด้วยแต่ว่าการกรวดน้ำทุกที่เหมือนกันนะคะ ประเด็นเดียวกันแต่ว่าอาจจะ มีหลายๆคนสงสัยว่าสวดมนต์แล้วต้องกรวดน้ำไหมตรวจค่ะ สวดมนต์แล้วต้องกรวดน้ำของแม่ชีใช้อิมินาบุญญกรรมเมนะนะคะแล้วก็ใส่บาตรถวายสังฆทานตรวจเป็นน้ำเลยค่ะ ใช้น้ำตรวจ หรือหรือไม่บางครั้งที่สวดมนต์เสร็จก็จะออกไปกรวดน้ำเหมือนกัน พระจัตุโลกพระยชมกทั้งสี่ส่งน้ำอุทิศนี้ก็รินน้ำลงไปเลยค่ะ เข้าไปในลังกาทวีปในห้องพระสมาธิ เป็นที่ประชุมการใหญ่ของแม่พระธรณีขอให้แม่พระธรณีจงมาเป็นทิพยานเป็นผู้ว่าการ ในโลกอุดรขอให้แม่พระธรณีจงนำเอากุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำวัดเช้าในครั้งนี้นำส่งให้แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด หรือไม่ก็ ผลกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สวดมหาสันติงหลวงในครั้งนี้นำส่งให้ข้าพเจ้าในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิดคือปรารถนาอะไรก็จะจะอธิษฐานความปรารถนานั้นให้สำเร็จนะคะคือคือคำอธิษฐานส่งผลค่ะ แล้วไม่อธิษฐานล่ะ แล้วไม่กรวดน้ำล่ะ บุญยังไม่ไปไหนค่ะ บุญยังอยู่ค่ะบุญยังอยู่ในเสียงเรา เวลาที่เราไปพูดอะไรกับใครเขาจะฟังเรามากขึ้น แต่เราจะประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จค่ะแต่ช้าหน่อยเพราะเราไม่กรวดน้ำ เราจะเห็นว่าพระพุทธองค์นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกภพทุกชาติท่านอ้างถึงพระแม่ธรณีให้รับรู้ให้เป็นพยานในบุญของท่านจนวันที่ท่านจะตรัสรู้ มีพยามารมากมายที่จะที่เข้ามาเพื่อจะ ทวงบัลลังก์แก่ท่าน ท่านก็อ้างถึงแม่พระธรณี เทวดาผู้มีผู้เป็นใหญ่ในในจักรวาลต้องหนีไปขอบจักรวาลเลยนะคะ สู้กับพญามารไม่ได้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้หวั่นไหว เพราะเชื่อในบุญนะคะเชื่อในบุญที่สร้างไว้จึงอ้างพระแม่ธรณี แม่พระธรณีมาบีบมวยผมจน เหล่าเสนามารทั้งหลายเนี่ยหมดไปจนแผ่นดินสะอาดอันนี้ต้องต้องบอกว่าการสร้างบุญนะคะอย่าเห็นว่าเราเราใส่เราทำบุญแค่สิบบาท บุญเราคงจะอธิษฐานไม่ได้ได้ค่ะถ้าใจเราเป็นบุญ ถ้าเราสงสัยในบุญก็ไม่ต้องทำ นะคะถ้าสงสัยในบุญก็ยังไม่ต้องทำถือว่าเอ่อความสงสัยเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแต่มันเรื่องมันเป็นเรื่องที่ ห้ามไม่ให้สงสัยยากมากเลยนะคะยากมาก เอ่อมีมีคนที่เอ่อ มีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา นะคะ หนูไม่ตรวจน้ำจะได้ไหมแล้วหนูตรวจน้ำไปแล้วเขาจะได้ไหมคือคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่กับปัจจุบัน นะคะ ที่ไปตรวจน้ำเนี่ยเพื่อให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราสวดมนต์ไปอ่ะจะส่งผลให้เรามีความสุข อันนี้เป็นความเชื่อที่เราทำความดีเพราะตอนที่เราสวดมนต์เราไม่เราไม่ได้ไปด่า ไปด่าใคร ตอนที่เราสวดมนต์เราไม่ได้ไปฆ่าใคร ตอนที่เราสวดมนต์เราไม่ได้ไปกว้างไปสร้างความแตกแยกให้ใคร นะคะอันนี้ก็ก็ต้องบอกว่า สวดมนต์เป็นยาทานะคะวิปัสสนาเป็นยากินแต่ว่าสองสองอย่างนี้นะคะก็ยัง ก็ยังทำให้บรรลุไม่ได้ต้องมีทานอีกตัวหนึ่งค่ะ ทานคือการให้ ให้อะไรถึงจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จมากให้ทำเป็นทานให้อภัยเป็นทานถ้ากำลังโกรธใครอยู่หรืออาฆาตใครอยู่ ยกโทษให้ไปเลยค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าใจเราเบาขึ้น ในส่วนของโรงทานที่แม่ชีได้ทำนะคะเดือนแรกของการเข้าพรรษาก็คือเดือน เอ่อกรกฎานะคะเดือนกรกฎาคม แม่ชีได้มีโอกาสได้ไปถวายอาหารแก่พระสงฆ์ ที่วัดมหาธาตุนะคะที่วัดมหาธาตุ สามมื้อด้วยกันนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปถวายอาหารแก่พระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานที่เขาใหญ่นะคะ เดือนแรก หกพันห้าร้อยสี่สิบ องค์ เดือนที่สอง ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องค์ นะคะแล้วก็เดือนที่สามนี้นะคะเดือนที่สามนี้ สิบสองวันนะคะวันละสี่ สี่เอ่อวันละสี่ร้อย คิดเป็นมื้อนะคะคิดเป็นมื้อก็ องค์หนึ่งก็เท่ากับสองสองมื้อ วันละสี่ร้อยสิบสองคูณไปเลยค่ะ เดือนนี้นะคะเดือนเดือนกันยายนนี้ ทำบุญกับพระไปแล้ว เก้าพันหกร้อย รูป ยังไม่ได้รวมที่เขาใหญ่นะคะ ก็ก็คิดดูแล้วกันถามว่าแม่ชีทำไมแม่ชีต้องทำบุญหนึ่งขนาดนี้ แม่แม่ชีอยากบอกว่าพระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อผลของการกระทำ แล้วแม่ชีได้มีโอกาสไปทำอาหารถวายพระ แม่ชีใช้อาหารอย่างเลิศทุกอย่างนะคะแม่แม่ชีคิดว่าการได้สร้างบุญในพระพุทธศาสนากับพระสงฆ์ที่มีอายุพรรษาไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบพรรษาเนี่ยเกิดกี่ชาติก็คงไม่ได้ทำถึงถึงหมื่นรูปหรอกค่ะ แต่ด้วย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 บุญด้วยเหตุด้วยปัจจัยแล้วก็ด้วยความ ได้รับความไว้ใจจากหลวงพ่อสมเด็จ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ท่านไว้ใจแม่ชีให้แม่ชีได้ดูแลพระที่เจริญวิปัสสนากรรมฐาน จึงได้มีตัวเลขมาบอกท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมว่า ชีวิตนี้มันสั้นนักนะคะมันน้อยนักถ้าเราไม่ได้ตั้งคุณงามความดีให้กับตัวเอง แล้วก็ ไม่ได้สร้างความดีให้กับสังคม ชีวิตเราฟาวนะคะ ฟาวเลยค่ะ คือว่างเปล่า บุญก็เอาไปไม่ได้ ต้องแบกบาปไปด้วย อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าโอกาสมันขึ้นอยู่กับ คนที่มีใจและมีศรัทธา แต่ถ้าเกิดว่า แม่ชีเห็นลูกศิษย์คนหนึ่งเนี่ยมีความตระหนี่มากนะคะมีความตระหนี่มากแม่ชีก็พยายามนะคะพยายาม หนูทำบุญกับแม่ไข่แผงหนึ่งเนอะ เขาก็เอามา แผงหนึ่ง หนูทำบุญกับแม่น้ำมันพืชขวดหนึ่งเนอะเขาก็เอามาให้แม่ชีขวดหนึ่ง จนในที่สุดเขาถามแม่ชีว่าถ้าหนูจะเอาไข่มามากกว่ากว่าแผงหนึ่ง เอาน้ำมันพืชมามากกว่าขวดหนึ่งได้ไหม โหแม่ชีแม่ชีรู้สึกว่าแม่ชีได้ทำ แม่ชีได้ทำให้คนหนึ่งอะลุกขึ้นมาให้ได้นี่มันก็เป็นที่สุดของชีวิตแล้วค่ะ นี่นี่คือสิ่งที่แม่ชีทำ ถามว่าการสร้างโรงทานแม่ชีได้อะไร การสร้างโรงทานแม่ชีได้อะไร ได้ให้แน่นอนนะคะ แต่ว่าแม่ชีได้อะไรจากการให้ทาน แม่ชีได้ลูกศิษย์กลับมาค่ะได้ลูกศิษย์กลับมาทั้งหมด ลูกศิษย์เข้าใจในการให้ทุกคน แล้วทุกคนก็ไม่อิดออดและก็ไม่รีรอที่จะสร้างความดี ถึงแม้จะไกลแค่ไหนก็ยังด้านด้นมา ช่วงเวลาสุดท้ายของรายการกระจกกรรมก็ได้มาถึงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณผู้ประทับรายการนะคะที่สนับสนุนให้รายการกระจกกรรมเกิดขึ้นแล้วก็ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จากศีลทานภาวนาที่ได้สะสมมา และคุณของพระรัตนตรัยจงส่งผลให้ท่านผู้ชมรายการกระจกกรรมประสบความสำเร็จเจริญสมความปรารถนา ตลอดเวลาด้วยนะคะเจริญธรรมค่ะ บนโลกใบนี้ทุกชาติทุกภาษาต้องมีศีลห้าอยู่แล้ว สังคมในปัจจุบันทุกคนล้วนดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตอยู่รอดได้ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดที่เกิดขึ้นความศรัทธาตรงนั้นจะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาที่เกิดขึ้น